โด่งดังมาจากเวที The Voice Thailand Season หนึ่งนะครับ เก่งทัชยะครับ ตอนนี้เก่งสมชื่อและดังขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าพาทีมไทยไปคว้ารางวัลมากที่สุดครับจากการประกวด World Championship of Performing Arts จากสหรัฐอเมริกาครับ ไปย้อนประวัติชีวิตของเก่งทัชยะกับช่วงคนในข่าวและคุณนัทครับ
เรียกว่าเก่งสมชื่อจริงๆครับสำหรับเก่งทัชยะนักร้องจากเวที The Voice Thailand ซีซั่นแรกครับพอล่าสุดก็เพิ่งนำทีมไทยครับไปคว้ารางวัลมากับเวที World Championship of Performing Arts ที่สหรัฐอเมริกา เรียกว่างานนี้กวาดรางวัลมามากที่สุด บวกกับเครื่องแต่งกายที่โดดเด่นไม่เป็นรองใครเลยครับ การแข่งขันครั้งนี้ครับกวาดมา ห้า โล่ สิบสี่ เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง และอีก สอง เหรียญพิเศษก็คือเหรียญ Spirit Team ยอดเยี่ยม และเหรียญผู้มีความสามารถโดดเด่นครับกับการนำเอาจะเข้ไทยไปโชว์ให้ต่างชาติได้รับรู้ พร้อมกับชุดเครื่องแต่งกายที่โดดเด่นไม่เป็นรองใครครับ เก่งทัชยะนะครับเป็นที่รู้จักของคนไทยทั้งประเทศกับเวที The Voice ซีซั่นแรกครับตั้งแต่รอบ Blind Audition กับเพลง What's My Name ของ Rihanna แต่ว่าสร้างความฮือฮาครับด้วยเทคนิคการร้องที่แหวกแนว ผสมกับจังหวะเพลงคล้ายๆกับเพลง Price Tag ของ Jessie J ทำให้กรรมการทั้ง สี่ คนต้องกดปุ่มครับเพื่อคว้าตัวเข้าทีมครับ และสุดท้ายเก่งก็คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครอง ก่อนที่จะมีบทเพลงมาให้คนไทยได้ฟังในเพลงซิงเกิลแรกทศกัณฐ์มานะ ซึ่งผสมผสานกลิ่นไอของเพลงไทยเดิมนิดๆครับ จริงๆแล้วทศกัณฐ์มานะเนี่ยนะครับไม่ใช่เพลงแรกในชีวิตของเก่งครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยมีเพลงมาแล้วครับกับเพลงที่ชื่อว่ากลับไปที่โลกกับอัลบั้ม The Starter ภายใต้สังกัดของ Small Room นะครับตอนนั้นออกเทปในฐานะของผู้ชนะจากเวที Coke Music Award สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ต้องบอกว่าเก่งนะครับใช้แววความเป็นศิลปินตั้งแต่เรียนอยู่ที่โรงเรียนมหาวชิราวุธครับเพราะว่าเป็นนักร้องประจำวงของโรงเรียนทั้งเพลงสากลและก็เพลงไทยครับก่อนจะเข้าเรียนที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหิดลครับสาขาดนตรีไทยและดนตรีปฏิบัติเอกการร้องเพลงไทยทั้งไทยเดิมและขับเสภาและเรียนโทวิชา Voice Jazz ครับ ดังนั้นคงไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่ผลงานเพลงของเขาจะเป็นรูปแบบของการร่วมสมัยมีกลิ่นไอของเพลงไทยเดิมผสมผสานอยู่ด้วยครับแต่ที่โดดเด่นไม่เป็นรองใครก็คือรูปแบบของการแต่งตัวแล้วก็ทรงผมนี่แหละครับที่สร้างความจดจำแม้กระทั่งการไปแข่งที่สหรัฐนะครับก็แบกเอาชุดที่หนักกว่า สิบ กิโลกรัมไปด้วยครับ แหมต้องบอกว่าเก่งจริงๆนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะเก่งขนาดนี้แต่ก็เคยพลาดหวังครับเพราะเคยเข้าประกวดเดอะสตาร์ปีที่ห้าแต่ตกรอบครับในการคัดเลือกรอบภาคใต้ครับแล้วก็ดูรูปแบบของการแต่งกายที่ดูแหวกแนวขนาดนี้ใครจะรู้ฮะว่าจริงๆแล้วคุณเก่งนั้นเป็นครูสอนน้องๆอนุบาลครับ